I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
โอ้ ได้แก๊ปหน้าแล้ว
เอาการเปิดเป็นสีนี่หรอ มันไม่เบรกเป็นสีด้วยหรอ
เนี่ย ได้แก๊ปหน้าแล้วทุกคน โอ้ได้ทรงเลยวะวัน
ไม่ได้หมองนอนสาวยังดีเลยเนี่ย
เดี๋ยวน้ำมัน สุดยอดไปเลยได้แก๊ปหน้า เขาไปบอกรถสไลด์สร้างรอยตัว สร้างรอยสร้างรอย มีหน้าสิสร้างความ เฮ้ยดีแล้วที่บ่มีนั่นน่ะ ที่ไปซื้อบักทุเรียนยังได้ยางเอาน่ะขมักน่ะจ้อย นั่งอยู่ซื้อ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไอ้รถสไลด์นี่ล่ะที่ว่ามื้อนั้น เปลี่ยนปั๊มให้แน่น่ะปั๊มเอามาเหรอ อันนี้เรามารับท่านแม่ทัพกลับบ้าน ก็เลยเอารถสไลด์มาแลก ให้ช่างร้อยเปลี่ยนปั๊มให้ใหม่ นี่แหละ ปั๊มมันเป็นปั๊มเบอร์52เห็นปะ ของเก่ามันเป็นเบอร์อ่อนๆสไลด์ลงด่วนสตาร์ทสไลด์ลงในช่างร้อยเบิ่ง ของเก่ามันเป็นคือยังเบอร์41นี่แหละ ช่างร้อยเฮ็ดตัวล็อกเบรกให้น้ำเดี๋ยวบ่เนี่ย
ยังไม่สตาร์ท ลองเปลี่ยนมือบอก
เนี่ย
เอาแบบแห้งเบ้าหรือแบบไฟฟ้า
ไฟฟ้าบ่ได้มันตัดออกแล้วจากหม้อ ทางลงทั้งทางลอยเอามาไว้เจ้าบ้าน
เจ็ดพัน
7,000จิ พร้อมใส่บ่นี่7,000เอากับพร้อมใส่ใส่ยังไงแม่มันตรงแป๊บกันนี่ล่ะ
ก็ตรงกับของโอครับ
แต่แม่ของมูนี่ว่างหาพันหานี่เนาะ มาดูว่าจะให้ช่างร้อยทำอะไรบ้าง รับเครื่องเลยก่อน นั่นละปั๊มมันหน่อย
ทำหาตัน
ฮะ
ทำหาตัน
ปั๊มหาตันสิอันทั้งรถดิเช็คตัน
ซ้ำๆกันเนาะ
ฮะ
ซ้ำๆกัน
โอ้ ขันเอาใส่ไปเลย
โอ้ยขอโทษมันอันนั้นซื้อนั่นขอโทษมัน ขอโทษมันขอโทษซ้ำกัน
มันเป็นน้ำ control เตะ
เนี่ยเป็นน้ำส้ม
อ๋อเขาเปลี่ยนปั๊มแล้วก็บ่มีความหมายตัวนี่
เนี่ยแบบมันตัดก่อน
มีบ่
ก็ได้อยู่อีกนิดนึง
เออเปลี่ยนรถคันเปลี่ยนรถ
เออ แต่ว่าดีๆเดี๋ยวขอโทษไม่จบเลย
เปลี่ยน control ที่เขาสิสั่งมาวางไหนทางร้อย
แต่มัน
สายใส่
เขาใส่สามช่องบ่
เออฮะ
เขาใส่สามช่อง
สามช่องช่องหนึ่งนี่เป็นลูกล้อข้างหลังเป็นตัวขึ้นตัวลงของลูกกลิ้ง
เนี่ย
ช่องหนึ่งเป็นวิน
ช่องหนึ่งเป็นสไลด์
ช่องหนึ่งเป็นสไลด์
แต่ control สามช่องแล้วครับเอาแบบหกหุน
สั่งมาให้แน่หัน
เอาแบบหกหุน
เออหกหุน ใส่สายใส่เก้าปะ
แปลงมาแล้ว
แปลงเอาเนาะ
ยัง
บัดนี้ มันใส่รีโมทได้บ่นี่ค่ะมันมี solenoid สิเป็น solenoid บ่นี่หรือยัง
แม่นครับ
ฮะ มันใส่เป็นรีโมทกดได้บ่ สั่งมาโมเฮ็ดเป็นรีโมทได้บ่สั่งเลย
เดี๋ยวมาสิมันเห็นครับ
เออแต่ว่าสิได้ใส่รถ บ่โดนนี่นี่เดี๋ยวรถไปส่งอยู่อุดร
สั่งร้อยไม่เคยเปลี่ยน
เดี๋ยวผมลองตั้งเฉยๆแล้วมันก็เลยมันหกล้อขึ้นมาเลยมัน
ลากขึ้นซื่อๆบ่ได้เลยคันบ่แล่นขึ้นนำ ลองลากเบิ่งก็ได้ตัว เอาหกล้อมาจอดลากขึ้นเอาคันขาวมาลองลากเบิ่งบ่ขึ้นเลยเด้งืดงืดอยู่ซื่อ
ตั้งไปเชื่อแล้วตั้งไปเชื่อมัน
บ่ เออทางลอยลองตั้งตัวนี้ให้เบิ่งหน่อย
ต้องตั้งมันไป
เออบ่เคย ตั้งบ่เคยตั้ง เอาบ่เอาหกล้อมาจอไว้บ่ลองบ่
หกล้อคันนี้มันแต่ตาบ่ติดนี่
เอาคันใดจังสิติดบ่นี่เดี๋ยวมาเทียบกันไหม
หกล้อคันนี้มันตาบ่ติด
มีแบบมีคันเทียบบ่ แต่รถตู้ก็เกือบบ่ขึ้นเนาะ
ผมเจอคันหนึ่งกับเป็นต้องพูดนี่นะ
มาดูว่าช่างร้อยจะแก้ให้ได้หรือเปล่าครับ ช่างร้อยบอกว่าลองตั้ง pressure ดูถ้าเทียมมันมีปาฏิหาริย์เนาะช่างร้อยเนาะ เอาอีหลีเด้ มันสตาร์ทบ่ติดบ่ติ
เนี่ย
เห็นไหนยังเห็นติดบ่นี่ อยากลองนะ บัดนี้ขันสมมุติช่างร้อยเฮ็ดเบรกมือล้มต้องใส่วาล์วติ
เบรกมือล่ม
แม่น เอาเป็นไฟฟ้าติเป็นไฟฟ้าทำเป็นไฟฟ้ามันสั่งตัวนี้ไว้แม่นติ
ใส่บ้าง แม่น
แต่คันเฮาให้มันเป็น ที่มันมีขายที่ว่ามันตั้งอยู่นี่มันเป็นมันต้องใส่ตัวใดควบคุมไฟฟ้าบ่
เป็นระบบล่มครับระบบแฮนด์เบ้าแฮนด์เบ้ารถแบบรถพ่วงไหม
อ๋อดึงปุ๊บนี่ไง
แมน
มันต้องต่อสายลมขึ้นไปต้องหุ่นตัวกัน
แมน ต่อสายลม
ลมหมดละลายไฟ
แต่ตัวนี้เอาห่างแล้วบ่นี่
บ่แน่ใจว่ะเนี่ย บ่แน่ใจว่าห่างบ่ห่าง
เกียร์ตัวนี้มันเป็นเกียร์ชุดรุ่นเบรกมือเนาะมันเบรกมือบ่มีเนาะ
เจ็ดเกียร์ดินี่ อืดคือยังนี่ เกียร์นี่คืออืดแต่บ่
เดี๋ยวไปไปใส่เสียง
เช็คได้ยุ่นบ่สร้างรอยเช็คได้ยุ่นบ่นี่
ยิงได้ครับ
เช็คลองเช็คเบิ่งนะ
ใส่สวิตช์ไฟฟ้าเอาเปียกนะเอาฉุกเฉินพอฉุกเฉิน
ก็ยังบ่รถขึ้นรถลงซ้ำนี่ล่ะ
แมน เอากับปลดลงซะมันละ
ลองเบิ่ง
มาจอดกับเรื่อง
ได้หรอก
ลองเบิ่ง
เอากับต่อใส่สวิตช์นั่นเลยมันก็บ่ได้ยากกันหรอก
ต่อสิสวิตช์ปิด
สวิตช์ยิบเปิดซ้ำนั่นซื่อๆ แต่คันไว้ข้างขึ้นมัน
อันนี้เด้ออันนึงเด้ออันนี้อันนึง
ครับ
แล้วก็
เปลี่ยนปั๊มไหมเราลองตั้งพิเชอร์ไหม
ครับ บ่ลองตั้งตัวนี้ติ
มันมีรถแล้ว
เอา
แค่รถกับรถหลายใส่ที่รถดำแอบบ่มีกับบ่มีเลย
รถมาลองไปก่อน บ่มีติรถดำลูกสมุนลูกจอกทางพุ่น บ่มีคันติ
รถเจ้าห่อนก็ไฟก็เลยห่อนได้
ฮ้อน
ห่อนครับ
ของก็ออกจากห้องแอร์มาดินี่เห็นบ่
แม่น
คันของก็ออกจากห้องแอร์มาเป็นสั่นละ <laughs> มันเอา กระเบื้องแน่เนาะ ฝนสิตกไหมเนี่ยแม่ เป็นได้สิมีรถล่องวะ
เดี๋ยวถ้าเจอไปใส่มา
ฮะ
ครับถ้าเจอไปใส่มา เราขี่รถไปยังวัว
รถดำอ่ะ
แม่น รถดำด้วยนั่น
สร้างรอยอันนั้นมันเป็นปั๊มเบอร์ใดกันเทียบไปหรอ
เป็นปั๊มเคียนครับเป็นปั๊มเคียน
ตัวนั้นเดี๋ยวเป็นปั๊มยังไงนี่ โฟกลิฟต์เตะ ปั๊มเค้นนี่กันนะนี่
งานปั๊มเคียนนี่กัน
แต่เพิ่นว่าลูกนี้ใหญ่กว่าดิ
สีใหญ่กว่าน้อยนึงนี่ละ
เบอร์52นี่ที่เขาหาใส่กันนะ ใส่รถสไลด์
แต่ปัญหามันไงแต่ขอโทษเขารับอะไรก็คือเก่าสิไหม
อ๋อคือแมคโครนี่
แม่นครับคือ ต้นทั่วไปเขาเลยล่ะครับคันคนโตอัน
Made in Japan บ่ได้นี่
คันบอกไงคันเจอหนักมามันก็โบวิแหละไหมมันก็ไม่ประโยชน์ตัวสิไหม <laughs> อันมันไม่ประโยชน์ตัวสิไหมปัญหาหลักๆมันเลย
เอาอ้วนเฮ็ดแอร์อ้วนเฮ็ดแอร์ไหม เติมยาแอร์ด้วยนี่ เอาถังเขาลงมา เดี๋ยวเติมน้ำยาแอร์แล้วจะเอากลับบ้าน
ก็ว่าไปนั่นแกมันห่อนตัว
เฮ้
บัวตะบด
เขาก็ให้ลงไปแบบเก่านี่ตัว
มันไม่สายดูดหรอ
ฮะ
สายเนี่ยไปใส่บุนี่
นี่ดี นี่ดิ นี่ละถอดเอาอยู่หัวนี่เลยนี่ จะนี่ดิ มันดูดเข้าไปได้พี่เลย จะเติมน้ำยาแอร์แล้วก็จะขับกลับบ้านครับ โอ้จอโทรศัพท์ก็เป็นมั่วๆสิวะ มันวิ่นบ่ขึ้นเลยมันงืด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 
โอ้ผมฟังเสียงเขาต้นของจังแล้ว
มานี่ทางหลังเด้ทางลอยนี่ แต่ต่อทางหลังออกมาอีกมันบ่ลงถึงพื้นไหมอ้วนลองสตาร์ทเราเอาลูกลอกลงมาดูอัน เอาล้ออันนี้ลงก็ดูแต่ทางลอยเบิ่ง ว่าสิต่อหางออกหลายปานไหน บอยเขาต่อออกหลายนี่แต่เขาต่อออกเหียนๆรถขึ้นนี่กันชนถูหมด ก็เลยสิเอามาแก้ไหมเนี่ย ดับกึก ต่ออีกจังเม็ดนึงได้บ่ทางลอย หลายผลบ่ ฮะ สุดแล้ว เฮียสุดแล้ว
ตอนนี้หรือตอนนี้
ทางลอยที่ต่อซื้อได้ต่อซื้อนี่ก็ได้ ตัดนี่ก็ได้หรือว่าต่อไปก็ได้ อันอยากให้ดีก็ต่อเงาไปแล้วเนาะ ตัดพี่ ค้านมันอยู่ซื้อได้บ่
ต่อขึ้นละงัดขึ้นบ่งัดขึ้นบ่
ฮะ ต่อขึ้นงัดจังหน่อย เพราะว่าให้เขาก็เปิดขึ้นจังหน่อย กะว่าให้มันลงระนาบกับพื้นทีนะ เปิด ให้มันจังหน่อยมันสิต่อไปหลายปานใดคิดว่า เนี่ยเห็นบ่ยามรถขึ้นต้องแล่นขึ้นทันทีเลยเด้ มันถ้ามันรถน้อยมันแปรบ่ขึ้นบ่เด้เนี่ยมันห่างจากพื้นประมาณ เกิน5 เซนบ่เด้เนี่ย7 เซน8 เซนบ่เด้เนี่ย นี่ตัดนี่ออกท่อนี่
นี่ก็ได้
ฮะ
ต่อก็ได้
ตัดซื้อนี่ออกเนาะ
แม่น
แล้วเอาตัวนี้เป็นปลายติคือเก่าติ
แม่น แม่น
มันต้องใส่อันนี้ดิทางลอยมันต้องใส่อันลูกกลมๆไหมเอิ้นไหม
อ๋อลูกกิ้ง
แป๊บแป๊บเหล็กไหม เห็นเขาใส่แป๊บเหล็กพร้อมนี่สองอันนี่หมองนึงอยู่ซื้อนี่อันนึงอยู่ซื้อนี่ดิ ทางลอยก็ต้องใส่กันดิ ที่เลาะหมองนี้ออกติ
แม่นเราออก
เราออกแล้วก็ต่อออกมาออกมาไกลปานใด พี่ติ
ประมาณ50 เซนนี่นะ
50 เซนนึงติ
แต่ลงพื้นแล้ว เรื่องกับไกลเกิดไปดิ
ไกล
เม็ดนึงกับ
แม่นเป็นหนึ่งไกลพด50 เซนนั่นวะ
แม่น50 เซนเลยลงแล้ว
50 เซนแล้วบัดนี้สร้างรอยมาต่อขานี่ให้น้ำมันนี่เอาเบิ่ง ขานี่บ่ถึงพื้น ขาตั้งมันบ่ถึงพื้น นั่นน่ะ
อืม
นั่นมันบ่ถึงพื้น
ก็ ลงอีก
ต่อให้มันถึงพื้นพอดี มันซ้ำบ่ได้ซอยอิหยังมันต่อตัวนี้ แต่เก่ามันถึงอยู่เพิ่นตัดย่นขึ้น ตอนที่เอาไปเฮ็ดน่ะ ใส่ยางไง ใส่ยางไง บัดนี้เลยว่าใส่ยางน้อยแล้วมันสิต่ำเพิ่นเลยตัดออกหลาย หลายโพดตัดออกหลายโพดมันเลยเหี่ยนเลยบัดนี้ กลายเป็นขาเหี่ยนไปเลย
ไม่มีเบอร์10บ่ครับตะกี้เบอร์10
นี่
เอาคือบอกแน่น่ะเข้ามาเครื่องมือเขา ล้างเครื่องมือเขาลงมาตัว เดี๋ยวช่างร้อยจะลอง ตั้งตัวนี้ดู ขารถเป็นปะ
งาน
สร้างร้อยปั๊มเค้นอันนี้มันเป็นปั๊มยังนี่
หาตันเงินบ่
เสมันเป็นเค้นเบอร์หาสองปะ ปั๊มเดียวกันปะ มันคือแห้งอะเถเค้นฮะ
ปั๊มสามตัน ปั๊ม3 ตัน
เอ้ามันเค้นมันคือแห้งเถอะ
มันบ่คือกันนี่ครับมันใส่วินนี่ครับ
เด้
วินกับยกบ่คือกันนี่
เออ
ยกมันกับยกบ่ได้กันว่าใส่วินเอา มันจะแห้ง
อ๋อ
<laughs> ใส่วินเอาหน่อยครับไงแต่ว่ากระบอกยกนี่จังไดก็ยกบ่ได้
มันคืออย่างรถคันเนี่ยมันคืออย่างปั๊มแพ้คอนโทรลมันบ่ตัดเหรอเวลาเขาโยกไปปุ๊บมันโหลดดับเพื่อเองเลยเด้
ครับ
มันบ่มีจังหวะ
เขาอาจจะเขาตั้งคือว่าไงทาง ก็คือขัน control ขันมันยังแห้งอ่ะหูน้ำมันมันสีใหญ่ๆ หูมันใหญ่
เออ
เสียงมันสีดังชุบชับชุบชับชุบชับน้ำมันมันสิแล่นคล่องครับ
เออคือไมโคร คือรถไมโครเนี่ยดังชุบชับชุบชับนะ
แม่นครับ แม่นครับ อัน สังเกตสายขึ้นล่ะ ตอนนี้สีใหญ่อยู่ครับ
สายของปั๊มมาใหม่เนี่ย
สาย แม่น สายมันสายออกมันใหญ่สายเขาใหญ่นี่ปั๊มใหญ่อยู่ครับแต่ว่าปัญหาหลักก็คือมันใหญ่ปานใด มันเป็นต้านกับ control มันหน่อยก็คือเก่า
ขันแพ้ control หน่อยกับซ้ำเก่า
ซ้ำเก่าครับ
คือเอาปั๊ม200ไปใส่120นี่
<laughs> แม่น
ขันบ่เปลี่ยนแพ้ control นำกับซ้ำเก่า
บ่เปลี่ยนไป control นั่นก็บ่แห้งก็ล่ะ คือว่ามัน เฮ็ดกับจำกัดได้แค่3 ตันก็คือ3 ตัน เพราะเวลาลากขึ้นมันเป็นกระบอกดึงเข้าไปเนาะ ตอนนี้กระบอกยังกระบอกว่าใหญ่ว่าทีนี้พื้นที่น้ำมันมันบ่หลายว่าทีนี้
อืม
แต่ว่ามันก็คือจังว่าล่ะมันก็ มัน5 ตันก็เลยจะ3 ตันจังซี่มันก็ยกบ่ไป เห็นว่ากระบอกเข้กระบอกใหญ่เด้อันนี้เฮาทอแขนนี่
แม่นนั่นแหละ กระบอกมันใหญ่มันก็เลย
เนี่ย
บ่เป็นแบบอันนี้ติบ่เป็นแบบรถสไลด์
คือยังแรงเหรอครับ แรงมันใหญ่ยัง หลาย
กระบอกไงเอ่ย
งานกระบอกใหญ่มันยัง
แห้งๆ
พื้นที่ของน้ำมันมันหลายนี่มันก็ อะไรน้อยมันก็คือจังว่าแล้วมันก็ บ่แห้ง
คันนี้มันบ่มีแบตตินี่ คันขาวๆนี่
มันจะตายว่าถึงแต่มาอู้เหรอครับ
อ๋อหมายถึงว่าระบบไฟมัน
เป็นลาก มา แม่นระบบไฟมัน แล้วละ เขาเจ้าลากมากแล้วกันนี่
โอ้โหมันลากมา
ลากมาก
ไม่มีรถลองเลยเดี๋ยวต้องหารถมาลองครับหกล้อเอาหกล้อมาลอง เดี๋ยวจะรีวิวท่านแม่ทัพอีกหนึ่งคลิปนะครับตอนขับกลับบ้าน มาลองดูว่ามีกระบะแล้วมันจะวิ่งดีหรือเปล่าครับ ตอนนี้เราดูว่าช่างร้อยจะตั้งอันนี้ให้ได้หรือเปล่าครับ